ครับ ถ้าหากว่าเราจะได้วิเคราะห์พื้นที่นะฮะ ของลุ่มน้ำวังเนี่ยนะครับ ครับสีที่เข้มออกมานิดนึงนี่คือบริเวณที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่ที่เกิดอุทกภัยในช่วงที่น้ำหลากนะครับ
หลักของแอ่งลำปางของเรานะครับ ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ว่าที่ราบ นะครับเป็นที่ไม่ใช่ที่ราบเกิดเป็นที่ดอนนะฮะที่ดอนที่น้ำไม่ท่วม นะครับ ถนนสาย11ก็คือแนวนี้นะครับ11เนี่ยแล้วก็ผ่านตัวเมืองลำปางตัวเมืองลำปางจะอยู่บริเวณนี้ นะฮะเนี่ยนะฮะลงมาเนี่ยบริเวณนี้ก็คือเกาะคา นะครับเกาะคาจะอยู่ในบริเวณที่ สีฟ้าเกือบทั้งหมดเลยนะฮะจะมีสีเหลืองอยู่ทางด้านซีกนี้ อาจจะเป็นเฉพาะเบาบางที่ประเภทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นภาพครับด้านทิศเหนือนะครับทิศเหนือของชุมชนเนี่ยก็จะมีสีเหลืองอยู่ทางตอนบน ด้านทางด้านตะวันออกนะครับส่วนด้านตะวันออกจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่น้ำจะท่วมจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นบริเวณกีดขวางอยู่นะครับกีดขวางอยู่อย่างเช่นว่าอันเนี้ย เพราะมันลงไม่สะดวกลงแม่น้ำวังไม่สะดวกมี ชุมชนแล้ว
อันนี้เป็นแสดงลักษณะธรณีสถานของพื้นที่ลำปางนะครับ ที่เรากำลังมองอยู่ก็คือว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดีนะครับก็จะเห็นลักษณะของที่ราบน้ำท่วมถึง แล้วก็บริเวณที่เป็นเนินที่อยู่สองข้างนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นอำเภอ
ขอโทษมีที่ราบน้ำท่วมถึงขนาดเล็กๆนะครับตรงนี้ นะครับอีกนะที่วังเหนือเนี่ย ที่ผมไป ในพื้นที่เนี่ยก็ได้ทราบนะว่าถ้าหากว่ามีฝนตก หนักอยู่ปีหนึ่งเนี่ยนะแล้ว น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะระบายถ้าหากว่าวิกฤตฝนเมื่อไหร่เนี่ยน้ำมากเนี่ย มันน้ำเยอะจริงๆนะตรงนี้เพราะนั้นวิธีที่จะชะลอน้ำเนี่ยก็อาจจะต้องไปสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กหรือฝายเนี่ยนะค่อยๆชะลอน้ำไว้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็ที่เถินนะลงมาทางใต้แล้วนะครับก็จะมีสภาพพื้นที่ที่เป็น เส้นทางที่น้ำ วังนะฮะไหลผ่านในยาวนะครับตรงนี้ก็ เป็น พื้นที่ที่เหมาะสมทางตอนล่างนะที่เราพิจารณาอยู่นะครับอันนี้คือที่ แม่พริกนะฮะแม่พริกทางตอน ใต้นะแล้วก็จากแม่พริกแล้วเนี่ยก็จะน้ำวังก็จะไปออกที่บ้านตากนะครับก็จะจบ นะ ของสายน้ำวัง นะเพราะนั้นท่านเห็นว่า